สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พบกับเราในช่องพลาย เลิศลักษณ์นะคะ ตอนนี้พ่อไม่อยู่กับพี่นะคะอ่ะ เขาจะอยู่กันอย่างไรนี่ แม่กับลูก อยู่ใกล้ไม่ได้นะคะ หัวไม่อั้นมีแต่ใส่ทรายขี้ดิน เต็มหัวเลย โกรธจัด คึกใหญ่ อาบน้ำให้ก่อนนะคะ อาบน้ำ ถูกใจใหญ่เลยนะคะนี่ เออเออ เออมอมแมมแต่เช้านะคะนี่คุณเฮ้ยเฮ้ย แล้วขาขวาทำไมไม่เตะเหมือนขาซ้ายล่ะเอออึ๊บ อืม ติดหนาข่อยติดหมดเลย ดู ดูอือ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  ดูดู ดูเขางอขานะคะดู ดูดู อยู่ใกล้ไม่ได้นะครับอยู่ใกล้ไม่ได้อึ๊บเฮ้ยเฮ้ย อยู่ห่างๆนะคะ ดูโกรธอะไรไม่รู้ตี ตีคอใหญ่เลยตุ๊บตุ๊บ ตกมันแต่เช้านะคะวันนี้ตกมันแต่เช้าดีใจพ่อจะมากับแม่แล้ว กับพี่อ้น วันนี้เหี่ยเสร็จก็มานะคะวันนี้ พรุ่งนี้ก็ได้ไปเล่นน้ำ นี่เฮ้ย ดูทำไปทั่ว ขาขวายังไม่งอได้เท่าไหร่นะคะนี่ เพิ่งงอได้นิดๆก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ดูพุ่น พุ่นมีมีเสียงด้วยนะคะมีเสียงด้วยอ้อนด้วยพุ่น เอกลักษณ์ของเขานะคะมีเสียงด้วย หม่อมแมม หัวไม่อั้นมีแต่มีแต่ขี้ขี้เลนขี้โคลนนะคะดูดูดูศาสตร์มาแต่ละครั้งนะคะ ดูแม่นด้วย ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่รักและเป็น ห่วงน้องเลิศนะคะนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูดู นอนลงแล้ว อืมไก่หน่อยมาเซ็ตบัดนี้ไก่หน่อยมา ไก่ตีกันบัดนี้เซ็ต สามต่อหนึ่ง พุ่น สองต่อหนึ่งค่ะไก่ตีกันละพุ่นอุ้ยอุ้ยเฝ้างอขาไปบอกย่างไว้เลยบ่มีการเป๋ค่ะบัดนี้ เศร้าเถอะเลิศเอ้ยเมื่อย เมื่อเช้าเมื่อเช้าตื่นสายนะคะเมื่อเช้าตื่นสาย เฮ้ยพุ่นเสียงไผ่ล่มเนี่ยไปอยากอายผู้สาวจังหน่อยเลย เดี๋ยวก็กดให้ไก่นะคะเห็นไก่ตีกัน นี่ ได้ต้มแท้ไก่ตาเติง สองต่อหนึ่ง กลับมาได้ต้มแท้บัดนี้ เลือดเราก็ มี อ้อยกับหญ้านะคะอยู่ที่โรงเรียนประทังท้องนะคะหญ้าไม่ได้ไปตัดนะคะ ต้องรอพ่อตึงตอนค่ำก็ไม่มีหญ้า วันนี้ หญ้าเวรไม่มานะคะ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี มากๆนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ บี ดูดูหูหูกลาง ตาเหลือกใส่ไก่นะคะไก่ตีกัน มัน ช่างคุ้ยหน่อยว่ามานะคุ้ยหน่อยมากคือสิแลนดี หนูจะได้พาไปเบิ่งคุ้ยหน่อยอยู่หรอกค่ะนี่ เฮ้ยเบิ่งหูกลางก่อน ไม่ได้ไปโรงเรียนสงสัยจะคิดถึงเพื่อนมากเลยนะคะนี่ ปกติเคยได้ไปโรงเรียนนะคะปกติ อ่ะนอนลงนอนลงนอนลง เร็วเร็วนอนลงนอนลงนอนลง นอนลง เออจะเอาท่าไหนดี ได้ทุกท่า อย่าเอาขาที่ห้าออกมานะลูก นั่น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  โอ้ลบด้วยค่ะเมซี่หัวหนูล่างทุกมือ กล้องก็เต็มไปด้วยขี้ดินค่ะนี่ ลูกชายเทวดาพุ่น พุ่น ถ้าพ่อถ้าพ่ออยู่กับพี่อ้นอยู่เหมือนกับผ้าพับไว้นะคะแต่อยู่กับแม่อั้นนี่ คนละตัวเลย เฮ้ย เหนียงมันออกแล้วเหนียงนั่น สายผูกคอนะคะยังไม่มีนะคะเพราะว่าพี่อ้นถอดออก มันคับคอ ยังไม่ทันได้ไปซื้อเชือกให้น้องอ้นถักนะคะนี่ รอพ่อกลับมาก่อน ค่อยไปซื้อ มาถักให้น้องใหม่ ดีปุ่นปุ่น เฮ้ยคึกคึกอ่ะนอนลง เอาจะข่อยสิเอาขาใดเป็นขาใด เบิ่งเบิ่ง อึบ ไม่กล้าเข้าไปตีตูดนะคะ เดี๋ยวลุกขึ้นมาพรวดพลาด เฮ้ยหุ่น เนาะเฮ้ยหุ่น ดูท่านอนดูท่านอน น่ารักมากท่านอน หืมเฮ้ยเฮ้ย ไถลลงมาแล้วนน ชอบเล่นไถลนะคะชอบเล่นไถล เหมือนสไลเดอร์ เอ้ยเอ้ยลุกบ่ได้เอ้ยลุกบ่ได้ อึด อึด โอ้โอ้ โอ้ยน้อยเจ้า เก็บขยะเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้กำลังคึก ขอบคุณแม่ๆทุกๆท่านนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องน้องเลิศลักษณ์นะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะร่ำรวยเงินทองอย่าเก็บอย่าจนนะคะเงินไหลกองทองไหลมาทุกท่านเลยนะคะ กิจการการเงินการงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองตลอดปีและตลอดไปนะคะ รักเลิศรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะเก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านด้วยนะคะสำหรับวิดีโอนี้หนูก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับก่อน ขาด้วยขาด้วย